เปิดคลิปมามื้อนี้ก็สิเสนอเมนูข้าวเบิดหม้ออีกแล้วค่ะ
สำหรับ
เมนูนี้ก็สิเป็นได้ทั้งกับข้าวแล้วก็กับแกล้มไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวัสดี
สวัส
เอฟ ซี สุผู้สู่คนเด้อค่ะพี่น้องค่ะเปิดคลิปมามื้อนี้สิริก็ได้รับของฝากมาจาก
สิ
เอฟ ซี เด้อค่ะ เอฟ ซี คนนี้ก็สิเป็นพี่ที่อยู่โรงงานหั่นล่ะค่ะพี่น้องสิริก็ขอขอบคุณ
สิ
เอฟ ซี พี่เดียหลายๆเด้อจ้าเพิ่นก็ส่งใบกะเพรามาให้สิริแล้วก็ใบบักกูดก็งามงามเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บอกสิริมาว่าอยู่บ้านเพิ่นมีหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ้านเพิ่นปลูกหยังก็งามว่าซั่นสิริก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อค่ะที่เก็บผักสวนครัวมาให้เนาะสำหรับเมนูของเฮามื้อนี้ก็สิหนีบ่ม่มผัดกะเพราเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่มื้อนี้สิริก็สิผัดเผ็ดปลาดุกใส่กะเพราหอมๆแซ่บๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันดับแรกเลยเฮาก็สิทำการล้างปลาดุกกันซะก่อนปลาดุกมันก็สิค่อนข้างมีเมือกมีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะสิริก็สิทำการล้างด้วยน้ำหลายๆครั้งแล้วก็ล้างด้วยเกลือน้ำค่ะหลังจากนั้นก็มาเตรียมเครื่องกันต่อเนาะพี่น้องเครื่องผัดเผ็ดของเฮามื้อนี้ก็สิมีข่าตะไคร้ใบบักกูดสิริก็สิหั่นทุกอย่างเป็นตอนน้อยๆบาดนี้ก็มาตำแบบนี้เลยค่ะเผอิญว่าพริกไทยเม็ดของเฮาเบิดเนาะพี่น้องก็สิได้พริกไทยป่นนี่แหละค่ะมาใส่แทนอ่ะก็บ่เป็นหยังคือกันหั่นล่ะค่ะหลังจากเครื่องผัดของเฮาแหลกแล้วก็มาผัดในกระทะแบบนี้เลยค่ะป๊าดพี่น้องสิริก็อยากสิบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมบักคักเลยเด้อพริกแกงเริ่มหอมได้ที่ก็ใส่ปลาดุกลงไปเลยค่ะสิริก็สิใส่อันข่ากับตะไคร้ที่เป็นตอนลงไปน้ำจ้าหลังจากนั้นที่ขาดบ่ได้แนวแซ่บแนวนัวก็คือน้ำล้างครกเด้อค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้สิริก็สิทำการปรุงรสด้วยผงนัวรสดีซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลาจักน้อยนึงว่ามื้อนี้ก็ขาดไปอย่างนึงเด้อค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้บักขามเปียกเบิดค่ะก็เลยบ่ได้ใส่หลังจากปรุงเครื่องเรียบร้อยดีแล้วสิริก็สิใส่ใบบักกูดลงไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลังจากนั้นก็เติมน้ำลงไปจักน้อยแล้วก็สิทำการปิดฝาไว้ค่ะบาดนี้ทาจนปลาของเฮาสุกดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะปื้อสิริก็อยากสิบอกว่าตอนนี้ผัดเผ็ดของเฮานี่หอมบักคักเลยเอาละบัดทีนี้ล่าสุดก็สับสนกับเจ้าของว่าสิเป็นผัดเผ็ดหรือผัดกะเพราเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาก็เอาเป็นว่ามื้อนี้ก็สิเป็นทั้งผัดเผ็ดแล้วก็ผัดกะเพราเนาะค่ะหลังจากปลาดุกของเฮาสุกแล้วสิริก็สิใส่ซอสหอยลงไปหลังจากนั้นก็สิหว่านใบกะเพราลงไปเลยค่ะพี่น้องเอ้ยสิริก็อยากสิบอกว่าใบกะเพราที่ปลูกเองนี่หอมบักคักเลยเด้อพื้นใบกะเพรานี่ก็อยากปลูกกินเองเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าปลูกยามใดนี่บ่ทันนกค่ะนกมาจิกกินเบิดสิริเองก็บ่รู้ว่าสิจัดการกับนกแนวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะจัดการที่ดีที่สุดคือเซาปลูกค่ะพี่น้องอันนี้ก็จักแม่นว่าคำเว้าของคนขี้คร้านก็บ่จักเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาบาดนี้ก็มาต่อด้วยไข่เจียวของเฮาเลยค่ะมีผัดแล้วก็ต้องมีไข่เจียวเด้อค่ะพี่น้องค่ะเอาไว้กินกับแก้เผ็ดกันเนาะและนี่มื้อนี้ก็อยากนำเสนออีกเมนูก็คือซุปขนุนเด้อค่ะพี่น้องค่ะซุปขนุนถุงนี้เจตุนเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะเจตุนคนนี้ก็คือ
ค่ะ สิริ ค่ะ พอ จ้า แต่ หลัง แล้ว ค่ะ เว้า
เอฟ ซี อยู่โรงงานหั่นล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยสิริก็อยากสิบอกว่าสิรินี่มี เอฟ ซี หลายบักคักเลยในโรงงานนี่คันว่าได้ย่างออกไปนอกไร่ก็มีแต่คนแซวคนเอิ้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะปานว่าสอสอย่างเที่ยวตลาดเอาโลดพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็พอได้หยอกได้หัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะตัดภาพมาเบิ่งคุณสาของเฮาล่าสุดพี่น้องเอ้ยติดใจซุปขนุนเจตุนละบาดเพิ่นก็บอกว่าให้สิรินี่ไปแกะสูตรมาแหน่มาเฮ็ดให้เพิ่นกินเนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บๆนำกันเด้อค่ะที่ขาดบ่ได้เลยมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณผักสวนครัวนะคะพี่น้องค่ะกับซุปขนุนมากๆเลยเด้อ